ก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้ Secret Plus นี่ Secret Plus นะคะลูกที่ยังไม่แกะนะคะก็จะเป็นกล่องนะคะห่อแบบนี้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ระวังของปลอมนะอันนี้จะมีแบบนูนๆนะคะ ส่วนวันที่ผลิตนะคะอันนี้ล็อตนี้นะคะผลิตมา 100,000 กล่องนะคะขายดีมากขายดีมากๆนะคะตัวแทนจำหน่ายเต็มเลยอันนี้เพิ่งผลิตมาวันที่7เดือน3นะคะเพิ่งจะผลิตมาเลยล็อตนี้นะคะ7เดือน3นะคะส่วนเรื่องคุณสมบัตินะคะก็ จะช่วยเรื่องแบบว่าน้องสาวขาวนะคะใครที่น้องสาวเขาเรียกอะไรนะดำคล้ำอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ แบบว่าไม่ฟิต firm กระชับนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะจะเป็นเหมือนแบบตัวนี้นะคะคนอิสลามก็ทานได้นะคะมีเลขเรียบร้อยแล้วนะคะเลขอย.หรือว่าเลขสำหรับ เขาเรียกคนอิสลามเขาเรียกเลขอะไรนะจำไม่ได้แล้วถ้าถามคนอิสลามทานได้นะคะก็จะช่วยแบบว่า หน้าอกเต่งตึงหน้าอกหย่อนคล้อยนะคะก็ให้แบบว่าดูแบบดึงดังมีน้ำมีนวลนะคะสำหรับใครที่ทำหน้าอกมานะคะน้ำส้มเป็นคนหนึ่งที่ทำหน้าอกเหมือนกันนะคะทำหน้าอกมาเป็นเห็นไหม มันไม่มีความรู้สึกว่าเราทำหน้าอกมาเลยนะคะคือ มันดูมีเนื้อหน้าอกนะคะขนาดดันก็ เห็นปะมันจะไม่มีแบบว่าเป็นแบบซิลิโคนนะคะ แล้วก็ช่วยให้รักแร้ขาวด้วยนะคะรักแร้ขาว รักแร้ขาวมากๆนี้ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องคนที่แบบว่าเป็นแบบจุดรอยแดงเขาเรียกอะไรนะรอยดำบนผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มัน เขาจะเรียกว่าไงอ่ะเป็นสมุนไพรอ่ะพอสมุนไพรเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกกลไกนะคะ พอกินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนไปปรับสมดุลในร่างกายนะคะเป็นฮอร์โมนเนี่ยนะคะพอฮอร์โมนเนี่ยก็ไปช่วยเรื่อง อะไรนะเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงนะคะก็คือพวกอะไร ด้านในนะคะฟิต firm กระชับ ชักมดลูกนะคะเรื่องช่องคลอดด้วยนะคะส่วนขับคนที่ขับน้ำคาวปลาก็ช่วยได้นะคะใครน้องสาวใครมีกลิ่นนะคะจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะผู้ชายอาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่พูดกับเราก็ได้นะว่าน้องสาวเรามีกลิ่นตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะให้แบบว่าเรื่องตกขาวหายไปนะคะมันเป็นฮอร์โมนใช่ไหมคะพอเป็นฮอร์โมนเนี่ยมันไปปรับสมดุลในร่างกายเรานะคะก็ทำให้ พอเรามีฮอร์โมนใช่ไหมหนึ่งเลย หน้าอกเราออกอยู่แล้วนะคะ2พอปรับฮอร์โมนปุ๊บทุกอย่างในระบบร่างกายเราดีใช่ไหมคะการขับถ่ายก็ดีการขับถ่ายดีก็ทำให้เขาเรียกอะไรนะลดไขมันที่เกาะสะสมด้วยนะคะตัวเนี้ยช่วยเรื่องลดไขมันที่เกาะสะสมนะคะตามบริเวณแขนขาแล้วก็หน้าท้องนะคะก็ช่วยให้ผอมลงด้วยจะบอกว่าสรรพคุณมันครอบคลุมเพราะว่า ตัวนี้เขาเป็นสมุนไพรระบบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพอไปปรับสมดุลในร่างกายการขับถ่ายก็ดีนะคะสำหรับคนที่ท้องผูกก็หาย พอขับถ่ายของเสียออกไปนะคะและนอกจากร่างกายที่จะ ยังไงผอมลงแล้วนะคะพอของเสียออกไปใช่ไหมคะก็จะทำให้ ผิวพรรณดีด้วยเพราะว่าร่างกายได้ดูดซึมสิ่งที่ดีๆมาใช้นะคะสำหรับใครที่ท้องผูกนะคะหรือมากินน้ำน้อยนะคะเขาถึงบอกว่าผิวจะไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราหมักหมมในร่างกายนะคะกินน้ำน้อยอีกเหมือนกันอย่างน้อยกินน้ำเยอะนะคะมันก็เข้าไปแบบ เหมือนแบบ ทำให้ร่างกายได้ดูดซึมน้ำที่สะอาดมาหล่อเลี้ยงผิวพรรณเราให้ดูเต่งตึงนะคะ ดูชุ่มชื้นมีน้ำเนื้อแต่ถ้าเราอะระบบขับถ่ายเราไม่ดีใช่ไหมคะเราก็จะดูดแต่ของเน่าเสียของเรามาใช้ทำให้ มันออกทางผิวพรรณแล้วก็เป็นสิวด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก มันจะทำให้เป็นสิวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยทำให้สิวหายด้วย แล้วก็ผิวหน้าดีขึ้นผิวพรรณร่างกายเราดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนสรรพคุณเนี่ยเด่นๆเนี่ยที่ ลูกค้าได้พูดกันนะคะ ก็คือแบบว่าประมาณสัก กินไปสักพักเนี่ยหน้าอกก็จะอึบดูมีน้ำมีนวลนะคะ อันนี้เพราะว่าเป็นฮอร์โมนเป็นช่วยเรื่องฮอร์โมนด้วยแต่ว่าไม่ทำให้อ้วนนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำให้อ้วนนะคะ ไม่เหมือน การทานยาอกอึมตัวอื่นนะคะ ที่จะทำให้เราอ้วนนะคะ พอเราอ้วนเนี่ยมันก็จะมีหน้าอกใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย ไม่ได้ทำให้อ้วนนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ มีเขาเรียกในนั้นเลขอย.เรียบร้อยนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยบรรจุ 30 แคปซูลนะคะ เปิดมาปุ๊บ อันนี้เป็นกล่องน้ำส้มเอง เปิดมาปุ๊บ นี่แพ็กเกจก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีซองที่เป็นซองฟอยล์นะคะ อันนี้ของน้ำส้มเอง ซองฟอยล์นะคะ ก็ดึงมานะคะ จะมี2แผงนะคะ แผงละ 15 เม็ดนี่ก็จะเป็นขนาดแคปซูลปกตินะคะ สีม่วงนะ ก็กินไปนะคะ วิธีกินนะคะ ก็กินประมาณ วันละ 1-2 เม็ดนะคะ เช้ากับตอนเย็นนะคะ ก็ ให้ทานน้ำตามมากๆนะคะ ก็จะช่วยให้แบบว่าการดูดซึมดีขึ้น ร่างกายเราได้น้ำด้วยก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะคะ คือทานน้ำเยอะๆนะ อันนี้น้ำส้มก็จะทาน2ตัวนี้เป็นประจำนะคะ ที่จะช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ ยังไงอะ บางอย่างเราก็แบบว่าต้องกินอาหารเสริมบ้างนะคะ เพราะว่าส่วนตัวน้ำส้มเนี่ยเป็นคนที่กินผักผลไม้น้อยมากเลยอะไรอย่างนี้ ที่รู้สึกว่าผิวพรรณดีได้ทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออาหารเสริมนะคะ